มีอารมณ์และชีวิตที่เราสามารถสัมผัสได้เนื่องจากว่าท่านหยิบเขียนมาจากเรื่องจริงในสังคม นะครับซึ่งเราอ่านตอนแรก ก็ชอบนะครับพอได้ร้องก็ชอบยิ่งได้เล่นยิ่งรู้สึกว่าจริงๆแล้วความรักแบบนี้มัน ไม่อยากให้เกิดขึ้นมาเลย นะครับแต่มันเป็นความจริง มันเป็นความจริงที่เราสัมผัสได้แล้วก็ยิ่งมามีโอกาสได้เล่นนะครับขอบคุณเพลงนี้ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณ คำว่าไผ่วงศธรที่ทุกคนมอบให้ก็สัญญาว่าจะทำงานแบบนี้ นะครับไปจนกว่าจะทำงานไม่ได้แต่ว่าวันนี้เราก็มีกันและกัน นะครับแบบนี้ก็ขอให้มีกันและกันตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ ไม่แน่ครับเพลงของมั่นเป็นของขวัญ นะครับ ก็จะมี มิวสิกวิดีโอแบบนี้ อาจจะ มีนางเอกตรงนี้ก็ได้จริงป่ะ นะครับก็ฝากครับอีกหนึ่งบทเพลงนะครับอ้ายเพิ่งรู้เจ้าเพิ่งทำนะครับช่วยกัน โปรโมทด้วย นะครับถ้าอยากให้เพลงนี้ ให้หลายคนได้เห็นแล้วก็ให้หลายคน ได้เป็นก็เรียกว่า เป็นกำลังใจหรือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่มีความรักที่ไม่สมหวัง นะครับให้เขาได้คิดได้ว่ายังมีใครหลายๆคนที่ยังเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ นะครับก็ช่วยกันโปรโมทนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ